สวัสดีครับ อยู่กับผม Malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Fortias Saga วันนี้จะมาแจกโค้ดแล้วก็แจก tier list ตัวละครที่ควรมีอยู่ในทีม แล้วก็ควรรีหานะครับ อันดับแรกครับผมขออนุญาตแจกโค้ดครับ โค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ มีอัปเดตเรื่อยๆนะ วิธีเติมโค้ดกดมาที่การตั้งค่าครับรหัสของขวัญตรงนี้ครับผม แล้วก็กรอกโค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดยืนยัน อ่าต่อไปครับผม tier list ตัวละครนะครับ อ่านะถ้าใครอยากสุ่มนะครับ ให้ออก ตัวละครระดับ ยู อาร์ นะครับ แนะนำให้อัปเกรดโรงเตี๊ยมนะครับผมนะยิ่งเราอัปเกรดระดับโรงเตี๊ยมสูงเท่าไหร่นะครับ ยิ่งมีโอกาสออกระดับ ยู อาร์ นะครับผมตัวละครระดับ ยู อาร์ นะครับอ่ะมาเดี๋ยวผมจะขึ้น tier list ให้นะครับอ่ะนะครับ tier list ก็มีประมาณนี้นะครับ ตัวละครที่อยู่ใน tier list นะครับ จะเป็นตัวละครระดับ ยู อาร์ ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Tier เอส เอส นะครับ Tier เอส เอส นะครับก็จะมี สี่ ตัวนะครับผม หนึ่ง เมเลนา มี skill สร้างความเสียหายเวท และยังมี skill ทำให้ศัตรูติดสถานะมึนงง อีกทั้งยังมี skill ยกโล่ สามารถเด้งเลือดให้กับตัวเมเลนาได้ สอง ไรฮาร์ดมี skill สร้างความเสียหายกายภาพใส่ศัตรู อีกทั้งยังมี skill เรียกมังกรพ่นไฟ สร้างความเสียหายต่อศัตรู สี่สิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ของศัตรู ตัวที่สาม เกล มี skill โจมตีสร้าง damage เท่ากับ เอช พี ของศัตรูสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้ศัตรูติด stun และสถานะใบ้ ถ้าเพื่อนร่วมทีมมีชีวิตรอดครบทั้งปาร์ตี้ จะทำให้เกลได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น สี่ อาเรลี่ มี skill สร้าง damage กายภาพของการโจมตี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และยังลดเกราะของศัตรู ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วิ และยังมี skill เต้นหลบหลีกความเสียหายอ่านะครับ ตัวละครที่ควรมีอยู่ในทีม แล้วก็ควรรีหาก็มี สี่ ตัวนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมสรุปให้นะครับ ตัวที่หนึ่งก็เมเลนาตัวที่สองไรฮาร์ดตัวที่สามเกล ตัวที่สี่อาเรลี่นะครับสำหรับ tier อื่นนะครับผมไม่ใช่ไม่เก่งนะครับ ก็เก่งอยู่นะครับผมก็เก่งนะ อยู่ที่เรา อัพเลเวลหาของให้ใส่ด้วยนะครับผม สำหรับแจกโค้ดแล้วก็แจก tier list ตัวละครเกม Fortias Saga ก็มีประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอเล่นเกม Fortias Saga อย่างสนุกครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ